联合人
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
姓名
ทักทายจากไต้หวันนะครับ
约
ทักทายจากไต้หวันใครมาถึงแล้วฝากส่งสัญญาณด้วยนะครับ
自驾三分三
ตอนนี้อยู่ที่ไต้หวันน่าจะประมาณ 9:30 นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่บ้านเราเนี่ย
各种为
กี่โมงแล้ว ตอนนี้ ทำพิธีอยู่ที่ วัดไต้หวันเป็นวัดลัทธิเต๋านะครับ ทำตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว อันนี้หนึ่งในวัดที่เราทำครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่คือหนึ่งในวัดที่เรามาทำพิธีครับ ทำที่เมืองหนานโถครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงทำที่เมืองนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไต้หวันนะครับ อยู่ที่ไต้หวันแล้วก็ มาทำพิธีปลุกเสกปี่เซียะจักรพรรดินะครับ ซึ่ง ทำที่ไต้หวันครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าอาจารย์ทำที่เมืองอะไรชื่อเมืองหนานโถ นะครับ เมืองหนานโถเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ สาเหตุที่อาจารย์เลือกที่เมืองนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเมืองหนานโถเป็นเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดของไต้หวัน มีมังกรอยู่ที่นี่ด้วยนะครับสอง นะครับ เมืองหนานโถนี้ มีความเชื่อว่าเป็นเมืองที่มีมังกรอยู่ เพราะว่าที่นี่มีทะเลสาบสุริยันจันทรา ซึ่งทะเลสาบสุริยันจันทรานี้ มีความเชื่อตั้งแต่โบราณว่ามีมังกรอยู่ใต้ทะเลสาบ และมังกรนี้เนี่ยหายใจอยู่แล้วที่นี่มีไอมังกร เพราะฉะนั้น คนที่เป็นนักธุรกิจเศรษฐีต่างๆ เขาจะมาทำบ้านทำที่พักหรือบ้านพักตากอากาศรวมถึงมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะมาสูดเอาไอมังกร เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปี่เซียะจักรพรรดิถือเป็นบุตรองค์ที่9ของพญามังกรจึงต้องมาปลุกเสกที่นี่ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งเดียว แล้วเรามาปลุกเสกที่นี่เนี่ยนะครับ ทั้งหมด9วัดเลยนะ โดยพระลัทธิเต๋า เพราะฉะนั้น อาจารย์จะบอกให้เราทุกคนรู้เลยว่า พิธีขนลุกมากและสถานที่ดีมากๆฮวงจุ้ยดีที่สุดเป็นเมืองของพญามังกร และที่สำคัญ เมืองที่เศรษฐีเข้ามากัน นี่เห็นไหม
经过集团这一道所品，
บอกเลยนะ ใครได้ปี่เซียะจักรพรรดิไปรอบนี้ปีนี้นะครับ
南宁集团
ยินดีด้วยมากๆ ที่สุดแล้ว ที่สุดมากๆนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราทำปีหนึ่งเราได้จองแค่ครั้งเดียว ทุกคนเห็นไหม1 ปีทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ1 ปีทำได้แค่ครั้งเดียว ใครพลาดพิธีนี้รออีกครั้งปีหน้า มีใครยังจองไม่ทันไหม มีใครยังจองไม่ทันไหมครับ ใครที่จองไม่ทัน อาจารย์บอกอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวนะอาจารย์เอา ปี่เซียะจักรพรรดิเดี่ยวใครที่อยากได้นะครับตอนนี้ยังทันอยู่ถ้าเป็นแบบเดียวเนี่ย หลายคนตอนแรกบอกอาจารย์แบบเหมือนราคาสูงแต่ต้องยากหนึ่งทุกคนเห็นไหมทำพิธีแบบนี้ทั้งหมด9วัด ทำที่เมืองหนานโถเมืองที่ดีที่สุดฮวงจุ้ยดีที่สุดเป็นเมืองแห่งพญามังกร นะครับสอง ในแต่ทำทั้ง9วัดเนี่ยในแต่ละวัดเนี่ยต้องมีพระลัทธิเต๋าอย่างน้อย9รูปแบบนี้และเครื่องทรงบวงสรวงอย่างน้อยทั้งหมด9พิธีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปี่เซียะจักรพรรดิแบบเดี่ยวราคา999 บาท ใครที่อยากได้ให้พิมพ์รอเรือ99พิมพ์ติดกันอย่าจุดนะเพราะใกล้จะหมดแล้วพลาดพิธีนี้รออีกครั้งปีหน้านะครับรอเรือ99ส่วนคนที่อยากได้ แบบคู่แบบที่อาจารย์ใส่นะครับปี่เซียะจักรพรรดิแบบคู่ให้พิมพ์รอเรือมอม้า99ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าพลาดพิธีนี้รออีกครั้งปีหน้านะ รออีกครั้งปีหน้าเลยนะครับนี่นะอาจารย์ให้ดูนะปีที่แล้วอาจารย์ไม่ได้มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดโควิดเขาปิดประเทศ นี่นะ หนึ่งเดียวในโลกเลยและเป็นเมืองแห่งพญามังกร เมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในไต้หวันและเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในไต้หวันนะ เมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในไต้หวันเพราะปลูกอะไรก็งอกงามนะครับปลูกอะไรก็งอกงามนะครับที่นี่นะครับ และอีกไม่กี่วันจะเริ่มจัดส่งแล้วนะส่งวันที่16นะครับวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่7สัปดาห์หน้าก็จะได้ส่งกันแล้วนะ สัปดาห์หน้าเริ่มส่งแล้วจะส่งจากไต้หวันไปนะครับเนี่ยทุกคนเห็น ทำพิธีตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนะครับในแต่ละวัดนะทุกคนเห็นไหม แบบเดียวคนที่อยากได้ให้พิมพ์รอเรือ99แบบคู่คนที่อยากได้ให้พิมพ์รอเรือมอม้า99นะครับ เห็นไหม ตอนนี้เป็นช่วงของการอัญเชิญเทพเจ้านะครับตอนนี้เป็นช่วงของการอัญเชิญเทพเจ้าคือ เวลาที่เราในพิธีที่นี่นะครับเราใช้พิธีโบราณจากพระอาทิตย์ลัทธิเต๋า ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือเวลาจะปลุกเสกเนี่ยอย่างที่หนึ่งอัญเชิญเทพเจ้าก่อนอย่างที่สองอัญเชิญพญามังกรก่อนก็คือเป็นพ่อเป็นพระบิดาของปี่เซียะเนี่ยแหละครับก็อัญเชิญมาแต่ก่อนตอนเช้าเนี่ยเราจะมีการไหว้ฟ้าดินตรงนี้ก่อนนะครับอาจารย์ส่วนของอาจารย์ที่เป็นพิธีของอาจารย์อาจารย์ทำเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมีไหว้ฟ้าดิน ไหว้อัญเชิญเทพเจ้าที่เหลือก็จะเป็น อาจารย์ก็จะเป็นเหมือนเจ้าภาพเนาะเป็นเจ้าภาพก็คือแบบจุดธูป บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับตรงโน้นเนี่ย ภูเขาตรงนั้นทุกคนเห็นตรงนั้นภูเขาไหม ภูเขาตรงนั้นถือเป็นภูเขา5ลูกซ้อนกันซึ่งตามความเชื่อหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเป็นภูเขาแห่งมังกร และตรงภูเขาเนี่ยใกล้ๆกับภูเขาตรงนี้ ใกล้ๆภูเขาตรงนี้จะเป็นทะเลสาบ สุริยันจันทราซึ่งเป็นทะเลสาบที่ถือว่าเป็นทะเลสาบที่มีมังกรอยู่และมีไอมังกรขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นทะเลสาบในเมืองนี้จึงเป็นทะเลสาบที่ผู้คน ที่เป็นนักธุรกิจเป็นเศรษฐีเขามาอยู่กันมานอนกันและมา พักผ่อนกันที่นี่เพราะว่าเขาต้องการจะสูดเอาไอมังกรเพราะฉะนั้นเมืองหนันโถจึงเป็นเมืองที่เราเลือกในการทำพิธีและ เป็นเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดของไต้หวัน สังเกตดูนะอาจารย์อยากให้เราทุกคนเห็นมากถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งเขาบอกว่าเมืองไหนก็ตามที่ไหนก็ตามถ้าอยากรู้ว่าตรงนั้นฮวงจุ้ยดีไหมอีกส่วนหนึ่งที่ในการดูก็คือให้ดูต้นไม้ดูน้ำดูความอุดมสมบูรณ์ที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากและคนรวยเขาต้องมากันแทบทุกเดือนเพื่ออะไรเพื่อมาสูดเอาพญามังกรนะครับมาสูดเอาไอของพญามังกรนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของคำว่าปี่เซียะจักรพรรดิปี่เซียะที่ดีที่สุด ปลุกเสกในเมืองที่ดีที่สุดโดยพระลัทธิเต๋าและที่สำคัญในฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครยังไม่ได้จองทันอยู่นะครับ ดูนะ เนี่ยทำพิธีตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าของไต้หวันนะครับ เดี๋ยวลองพาไปดูข้างในใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะใกล้ๆนะ ใครที่จองมาแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานนะวันนี้เป็นวันอีกวันที่สำคัญนะครับ ใครที่มาถึงใครที่จองมาแล้วนะครับ ใครที่จองแล้ววันนี้ให้ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับฟังนะคนที่จองมาแล้วหนึ่งตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลยอยากได้อะไรขอเลยนะครับขอเลยหลายคนเนี่ยขอตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วตั้งแต่จองแล้วก็ขอเลยเนี่ยหลายคนก็สำเร็จสมหวังไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญไล่มาเลยตั้งแต่วัน1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย9วันนี้ทำใจให้สบายขอท่านทุกวันเลย เพราะว่าเรามีพิธีทุกวันนะครับพิธีทุกวันทำที่ไต้หวันทั้งหมด9พิธีอันเนี้ยพิธีที่เราทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นพิธีที่ทำตั้งแต่6 โมงเช้าของไต้หวันซึ่งพิธี6 โมงเช้าของไต้หวันเท่ากับตี 5ของบ้านเราตี 5ของบ้านเราเพราะว่าที่เนี่ยเวลาเดินเร็วกว่าบ้านเรา1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอาจารย์มาที่เนี่ยตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ตี 5แล้วตี 5ของที่นี่ก็ตี 4ของที่โน่นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครก็ตามที่จองแล้วนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานอยากขออะไรขอนะครับอยากได้อะไรได้อยากได้อะไรก็ขอเอาภาวนาเอานะครับนี่คือโอกาสเดียวใน1 ปี1 ปีมีแค่โอกาสครั้งเดียวในการจองนะครับตอนนี้ยังสามารถจองทันได้อยู่นะอาจารย์ไม่ใช่ผู้ทำพิธีเป็นพระลัทธิเต่าเป็นผู้ทำพิธีเพราะว่า ลัทธิเต่าเป็นถือเป็นลัทธิต้นกำเนิดของปี่เซียะนะครับลัทธิเต๋าเป็นถือเป็นลัทธิต้นกำเนิดของปี่เซียะเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นพระลัทธิเต่าเป็นผู้ปลุกเสกเท่านั้นและทำแบบเนี้ย นะครับตั้งแต่6 โมงเช้ายาวจนไปถึงตอน เที่ยงนะครับทำพิธี1วัดเนี่ย1วาระเนี่ย6 ชั่วโมงนั่นหมายความว่า ทำ9วัด9วาระเนี่ยนะครับก็วาระวัดละ6 ชั่วโมง6 คูณ 9ได้เท่าไหร่ครับ6 5โอ้รวมแล้วหลายชั่วโมงในการทำพิธีคือทำพิธีที่นี่แล้วก็ขนนะครับ ขนไปที่วัดอื่นอีกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะครบทั้งหมด9วัดทุกคนคิดดูว่าการทุลักทุเลในการกว่าที่เราจะอาจารย์จะสามารถขนไปแต่ละวัดได้ในแต่ละวัดไกลกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนถามว่าโอ้อาจารย์ 1,900 โอ้อาจารย์999 บาท เห็นหรือยังว่า ถ้าเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมืองที่มาทำปลุกเสกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นและความยากลำบากในการทำเนี่ยมันถูกมากและรายได้ที่เกิดขึ้นอาจารย์เอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะ แต่จริงๆแล้วถ้าหากค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่ค่อยเหลืออะไรหรอก นะครับเพราะมันไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วก็ปีนึงมันทำได้แค่ครั้งเดียวปีนึงทำพิธีได้ครั้งเดียวนะว่าแต่ว่าอาจารย์ มารอบนี้อาจารย์จะอยู่ได้แค่ประมาณ3วัดทำพิธี3วัดที่เหลือก็จะปล่อยให้ทีมงานเขาเป็นคนทำ ดูแลเอานะครับเพราะว่าถ้าอยู่9วันเดี๋ยวอาจารย์จะไม่มีเวลาในการทำงานจะไม่ได้ทำงานอื่นนะครับ เนี่ย ดูสิอ่าน เนี่ยตอนนี้กำลังอ่านคัมภีร์อยู่พิธีปลุกเสก เห็นไหม เนี่ยแล้วอ่านแบบนี้ทั้งหมดอ่ะ พระ9รูปอ่ะ อ่านแบบนี้ทั้งหมด9รอบอ่ะทุกคนคิดดู ทำพิธีรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วพระแต่ละรูปก็ต้องมานั่งอ่านพิธีบทของใครบทของมันอย่างเงี้ยเพื่อปลุกเสกอ่ะปกตินะอาจารย์บอกเลย วันปกติเวลาที่เขาปลุกเสกปี่เซียะจักรพรรดิตามความเชื่อเนี่ย อาจารย์ได้ถาม อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่เนี่ยเป็นพระลัทธิเต่าท่านบอกว่าปกติคนเอามักง่ายเอาง่ายไปก่อนเวลาเอาปี่เซียะไปปล่อยบูชาเนี่ยชอบเอาปี่เซียะเดินเข้าไปในศาลเจ้าไปวนกระถางธูปแล้วเอามาขายคนแกบอกว่านั่นทำนั้นแบบนั้นได้ไหมทำได้ แต่ แกไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ พลังงานมันไม่เกิดขึ้น พลังงานไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเชื่อมั่นใจว่า เราเป็นที่เดียวปี่เซียะจักรพรรดิจึงเป็นที่เดียวที่ทำพิธี โดยพระลัทธิเต๋าอย่างน้อย9รูปทุกวาระและทำ1ครั้งเนี่ยก่อนจะมาปล่อยให้เราทุกคนได้จองไปเนี่ย9วัด9วาระเป็นเมืองของมังกรด้วยและเป็นเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดด้วยมีเมืองเร็วในเมืองของไอมังกรอีกด้วยนะครับครบหมดเลย เพราะฉะนั้นใครได้ไปอาจารย์ดีใจด้วยมากยินดีด้วยมากๆใครที่อยากจองนะตอนนี้รุ่นเดี่ยวก็ยังเหลืออยู่คู่ก็ยังเหลือนะครับเหลือไม่เยอะนะครับอยากได้เดี่ยวให้พิมพ์รอเรือ99พิมพ์ติดกันเลยอยากได้คู่ก็รอเรือมอม้า99นะครับ เส้นของอาจารย์ก็เอาเข้าพิธีอีกรอบนะ เส้นของอาจารย์อาจารย์ก็เข้าพิธีอีกรอบนะครับถอดให้เลยเพราะพิธีเข้มขลังมาก นะครับพิธีเข้มขลังมาก เห็นไหม ขนลุกไหมขนลุกไหม ดูสิ ดูสิ เนี่ย1 ปีมี1ครั้ง แล้วทำแบบเนี้ย9วัด ทำแบบเนี้ย9วาระ วาระละ6ชั่วโมง ทุกคนลองคิดดูอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองแห่งมังกรเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุด เมืองที่มีพญามังกรอยู่ เมืองที่อุดมสมบูรณ์และเป็นเมืองที่เศรษฐีนักธุรกิจ ต้องมาที่นี่เพื่อสูดเอาไอมังกร อยู่ใต้ทะเลสาบสุริยันจันทรา มีที่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับมีที่เมืองนี้เมืองเดียวแล้วอาจารย์นั่งรถ มาจากทุกคนเชื่อไหมรู้ไหมว่าอาจารย์เนี่ย ลงเครื่องมาจากเราลงเครื่องที่เมืองอะไรนะ เราลงเครื่องที่เมืองอะไรนะโด เมือง
ไทจง
ไทจงอาจารย์ลงเครื่องจากไทจง แล้วอาจารย์นั่งรถไฟมาที่เนี่ยอีกทั้งวันอ่ะเมื่อวานอ่ะ ก็ลงเครื่องอาจารย์ลงเครื่องตอน เที่ยง ใช่ไหมเที่ยงหรือ11 โมง นั่งลงเครื่องเที่ยงแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าต่อมาที่เนี่ย เกือบ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะครับเพื่อมาที่นี่นะ5 ชั่วโมงรวมแล้วอาจารย์เดินทางเมื่อวานทั้งวันเดินทางทั้งหมดประมาณ10 กว่าชั่วโมงเพื่อมาเมืองนี้เพื่อมาปลุกเสกเลยนะทุกคนลองคิดดู สุดๆเลยนะสุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ทุ่มเทมากว่าใครที่ได้ไปโชคดีมากๆถึงพิธีไหนแล้วดูกันดูกัน ดูกันดูกันถึงขั้นตอนไหนแล้ว มีน้ำเต้านะ
伊照奉药定出行，
มีอุปกรณ์เห็นอุปกรณ์ไหมเห็นอุปกรณ์ไหมตรงนั้นนะ
二号高兴赵景文，进行这个做目的，
อยู่ในพิธีขนลุกมากเลยนะครับ ขนลุกมากๆด้วย
顺风速度3 分钟，
และเป็นพิธีที่เราไม่คุ้นเคยเพราะว่าเป็นพิธีแบบเต๋าแบบพระลัทธิเต๋า
风水相当做环境，规定一人谈目的，光辉日月做一行。
เนี่ย ขนลุก นะสวดอีกต่อแล้วเห็นไหม6 ชั่วโมงที่ พระลัทธิเต๋าท่านต้องยืนสวดแบบนี้6 ชั่วโมงต่อ1 วัด1 วัดยืนสวด6 ชั่วโมงไม่ได้นั่งเหมือนบ้านเราด้วยนะ ไม่ได้นั่งเหมือนบ้านเราด้วยนะ เห็นไหมโชคดีไหมที่ได้ไป โชคดีมากโชคดีที่สุดเลยไม่ใช่แค่ทำขึ้นมา ไม่ใช่แค่ทำขึ้นมาแล้วบอกว่าทุกคนมาบูชานะไม่ใช่ เนี่ยให้เห็นกับตาเลย แบบเนี้ยและเป็นเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดนะครับเป็นเมืองฮวงจุ้ยดีที่สุดเมืองแห่งมังกร ครบทุกอย่างแล้วนะครับแล้วใครไม่ทันปีหน้าว่ากันใหม่นะ ถ้าใครไม่ทันปีหน้าค่อยจองใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังทันอยู่นะครับถ้า อยากได้ก็ยังสามารถจองได้อยู่นะครับติดต่อหาน้องได้แต่ทุกคนอย่าลืมนะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับเวลาที่โอนเงินย้ำอีกครั้งโอนเข้าบัญชีกสิกรไทยเป็นชื่อบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่งเท่านั้นนะครับถ้าบัญชีอื่นห้ามโอนทุกกรณีนะครับ ถ้าเป็นบัญชีอื่นห้ามโอนทุกกรณีนะ คือบรรยากาศทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนลุก คนที่อยู่ในพิธีขนลุกมาก ขนลุกมากๆเลยนะครับ เหมือนท่านมีชีวิตขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เหมือนท่านมีชีวิตขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ สัปดาห์หน้าจะเริ่มส่งให้แล้วนะเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ถึงยาวน่าจะถึงวันที่9นะครับถ้าอาจารย์จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดยาวไปถึงวันที่9หลังวันที่9ก็ส่งจากไต้หวันไปที่ไทยแล้วอาจารย์ก็จะเริ่มส่งให้กับเราทุกคนนะครับ เห็นไหม เนี่ยทำตั้งแต่6 โมงเช้าอะ แล้วคัมภีร์เขาเรียกอะไรบทสวดคัมภีร์ในการทำพิธีหนาอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่ละเล่มนะหลายเล่มเนี่ยหนาอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้คนที่ได้ไปเนี่ย อาจารย์ยินดีด้วยนะครับคนที่ได้ไปนะ ยินดีด้วยมากๆเลย ยินดีด้วยที่สุดเลยอ่ะขนลุกมากที่สุดทรงพลังที่สุดแล้วก็ สำหรับอาจารย์แล้วอ่ะ เราเรียนสายวิชานี้มาเนาะ ในแต่ละศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไป มีความเข้มขลังที่อารมณ์ความรู้สึก แตกต่างกันออกไปแต่สำหรับอาจารย์แล้วการมาร่วมพิธีในครั้งนี้มาดูพิธีในครั้งนี้แล้วก็ได้ทำพิธีปี่เซียะจักรพรรดิในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในพิธีที่ทำยากมาก มากที่สุดเพราะว่าอะไร มันต้องทำ9วัด ในเมืองที่จำกัด พระที่ต้องจำกัดเลิกยามที่จำกัด1ปีทำได้มากสุดแค่2พิธีและปีนี้ทำได้แค่ครั้งเดียว สำหรับอาจารย์แล้วคืออันนี้คือที่สุดแล้ว ที่สุดมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ยินดีกับทุกคนที่จองทันยินดีกับทุกคนที่ได้จองไป และสัปดาห์หน้าเริ่มตั้งแต่วันที่16จะเริ่มจัดส่งแล้ว นะครับจะเริ่มจัดส่งแล้ว อาจารย์ต้องบอกวิธีบูชาปี่เซียะด้วยนะคะบอกครับบอกมีคลิปให้ด้วยครับจริงๆอัดคลิปไว้แล้วด้วยนะครับในเพจนี้เดี๋ยวจะลองรีรันให้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรีรันให้อีกรอบหนึ่งนะ ขนลุกไหมโด อ่ะ ถามดูก่อนโดรู้สึกไง
ขนลุกสิ
ขนลุก ขนชันกันหมดเลยอ่ะ
คนชัน นี่
อันนี้เป็นผู้ช่วยชื่อเอมและอีกคนนี้คือเพื่อนของเอมที่เป็นคนช่วย
เป็นลบเลย
support หลายๆเรื่องที่นี่นะครับน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยนี่เราอยู่รอดปลอดภัยเพราะคนนี้นะเนี่ย เราอยู่รอดปลอดภัยที่ไต้หวันเพราะคนนี้หาโน่นหานี่ให้ตลอดเลยนะครับคนนี้เลยน่ารักมาก ดูอีกรอบนึง เห็นไหม ตั้งแต่6 โมงเช้าทุกคน เนี่ย6 โมงเช้าอ่ะตั้งแต่6 โมงเช้า แล้วดูคัมภีร์หนามาก คัมภีร์คือหนามากเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะ ปกติเนี่ยปกตินะ เวลาคนที่เขาเอาบูชาเอาปี่เซียะจักรพรรดิเอาปี่เซียะมาให้เราบูชาเนี่ยเขาชอบทำอย่างนี้ เอาปี่เซียะมา เอามาวนเนี่ยวนธูปอย่างเงี้ย3 รอบ ทั่วไปเนี่ยคือเอามาวน3อย่างเงี้ย3 รอบ แล้วไปให้คนบูชาอันนี้อาจารย์พูดจริงๆนะเอาเข้ามาในศาลเจ้าใส่พานวนกระถางธูป3 รอบ แล้วนั้นเขาเข้าใจว่านั่นคือการปลุกเสกปี่เซียะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพิธีจะใหญ่แบบ original จริงๆต้องเป็นแบบนี้ และถ้าปรากฏอยู่ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียว ถ้าปรากฏอยู่ตอนนี้มีที่อาจารย์เอจักรพรรดิที่เดียวในเพจเอจักรพรรดิที่เดียว ที่อื่นยังไม่มี ที่เป็นพิธีโบราณ ใช้พิธีโบราณสูตรพิธีโบราณมา 100% ซึ่งมันจะมีพักหลังๆอะครับที่แบบปี่เซียะเป็นที่รู้จักแล้วคนก็เอาไปแบบเวลาที่บูชาเนี่ยเขาชอบเอามา มันไม่ผิดนะก็คือเอามาวนกระถางธูปตามศาลเจ้าตามวัดจีนแล้วก็เขาจะเข้าใจกันว่านั่นคือการปลุกเสกแล้วส่วนมากเขาทำกันแบบนั้นแหละ บางคนก็จะเอาไปที่ฮ่องกง เอาไปฮ่องกงแล้วก็ไปวนกระถางธูปไม่ผิด แต่ พิธีของเราเนี่ยต่างออกไป คนอื่นวนแค่กระถางลูกสามกระทูบ3 รอบแต่ที่นี่9 วัด9 วาระ พระลัทธิเต่าทั้งหมด1 ปีทำได้1 ครั้ง1 ปีทำได้1 ครั้งแบบนี้ นี่ ในเมืองที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในไต้หวัน เมืองที่มีทะเลสาบมังกร เมืองที่มีทะเลสาบสุริยันจันทราเมืองที่มีภูเขาซ้อนกันเป็นพญามังกร เมืองที่มีไอมังกรและนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจเศรษฐีต้องมานอนพักที่นี่มาเที่ยวที่นี่เพื่อที่จะมาสูดเอาไอมังกรนะครับ เห็นไหม ที่สุดแล้ว นี่คือคำว่าปี่เซียะจักรพรรดิต้องเป็นแบบนี้จักรพรรดิแห่งปี่เซียะทั้งปวง และมีที่นี้ที่เดียวที่ทำได้มากขนาดนี้นะอาจารย์กล้าพูดเลย
คุณเหมียวมาทักทาย
คุณเหมียว
คุณเหมียวที่ถูกลอตเตอรี่ทั้งบ้านเลย ใช่
คุณเหมียวที่ถูกลอตเตอรี่ทั้งวัน
ใช่ทำพิซซ่ามาเซอร์ไพรส์เราครับตอนนั้น
อ๋อคุณเหมียวมาด้วยเหรอคุณเหมียวเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกหลานปี่เซียะจักรพรรดิที่ได้ไปแล้วเรื่องราวของเขาก็มาทำละค
ใช่ ใช่
รด้วยเพราะว่า ถูกลอตเตอรี่ทั้งบ้าน
ใช่ตอนที่เราไปถ่ายละครอ่ะเขาก็เอาเลข
ถูกลอตเตอรี่
จากที่ถ่ายละครไปซื้อแล้วถูกหมดเลย
ถูกทั้งบ้านถูกตลอดถูกทุกงวดนะครับยินดีด้วยนะครับคุณเหมียวสวัสดีนะครับ โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวอาจารย์ขอเข้าไปดูพิธีก่อนนะครับให้ลองไปทุกคนดูหอมปากหอมคอคนที่ยังไม่ได้จองยังสามารถจองทันอยู่นะครับแบบเดี่ยว999 บาทให้พิมพ์รอเรือ99พิมพ์ติดกันนะครับแบบคู่นะครับปี่เซียะจักรพรรดิคู่ให้พิมพ์รอเรือมอม้า99พิมพ์ติดกันนะครับ1,999 บาท ถ้าพลาดพิธีนี้รออีกครั้งปีหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีต่อยาวจนถึงวันที่9โดยวันที่9นะครับยาวจนถึงวันที่9แล้วก็จะส่งจากไต้หวันไปที่ไทยแล้วก็ส่งจากไทยเนี่ยถึงไทยแล้วก็จะส่งให้เราทุกคนตามบ้านนะครับใครอยากได้ก็ยังสามารถจองทันอยู่ติดต่อได้ที่เพจนี้นะอย่าไปโอนบัญชีอื่นนะมีบัญชีเดียวบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอทำพิธีต่อก่อนนะมีอะไรอาจารย์อัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับ